ทวิน สืบสานตำนานพื้นบ้านกีฬามวยไทยสู่ความเป็นสากล
ปัญหาผมหงอกขาวใช้แชมพูเปลี่ยนสีผมมาโนดาร์คแฮร์สระผมทิ้งไว้เพียง 5 นาที แล้วล้างออกง่ายๆเพียงแค่นี้ ผมหงอกขาวก็กลายเป็นผมดำ และดูหนุ่มขึ้นสาวขึ้นแชมพูเปลี่ยนสีผมมาโนดาร์คแฮร์
โอ้ยตอนนี้โอ่งขายดี ออเดอร์เพียบเลยเฮียเลยเปลี่ยนมาใช้กระบะแคปพื้นเรียบของทาทา เปิดได้3ด้าน ไม่มีซุ้มล้อว่างไหม
ว่างเฮียเลื่อนปืนเลยเฮียขนง่าย
ข้างในก็กว้าง นั่งสบายดีเนอะ ขนคนก็ได้ ขนของก็จุใจ
เฮียทำไมใบนี้หนักจังอะ
เฮ้ย นั่นมันเมียเฮีย
คิดอะไรกับเจ๊ปะเนี่ย
ใหม่ทาทาซีนอนแม็กซ์แคปกระบะแคปพื้นเรียบรายแรกของไทย
เพราะเรารักโลก โลกจึงรักเรา โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ทุกคนที่ปูนอินทรีย์มุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อโลกสีเขียว ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
รักหรือไม่รัก ฮะ ไม่รักเหรอ ตีนะรักสิ ไหนนะสิงอนเหรอ รักนะแค่นี้
เอาจะตบจะตียังไงก็ทน พัดลมพรีเวล ทนจัดเย็นจัง ไม่กินไฟ โดยบริษัทแอคคอร์พรีเวลจำกัด
ประหยัดมากกว่าถ้าใช้แอร์อินเวอร์เตอร์แท้ทั้งระบบ Mitsubishi Heavy Duty ประหยัดขึ้นอีกขั้นกับอินเวอร์เตอร์แท้ทั้งระบบ คอมเพรสเซอร์กระแสตรงอัจฉริยะ เย็นฉ่ำถึงใจกินไฟน้อยกว่า ถ้าเป็นเครื่องปรับอากาศ Mitsubishi ต้อง Heavy Duty
ใช้ดี สวย แกร่ง แน่น ทน ต้อง ไม้อัดตราภูเขา
กระเบื้องดีรีราคาประหยัดเขาเอามาจัดออกร้านให้เลือกกันตามสบายสาขามีกันทั่วไทยมั่นใจกระเบื้องดังของไทย ได้นาติไทยทอป
โซโล โซโล กุญแจสารพัดล็อก โซโล เครื่องมือสารพัดช่าง โซโล สารพัดเครื่องมือสวน โซโล อักษรอังกฤษ 4 ตัว SOLO โซโล
คิดจะซื้อกระเบื้องดังของไทยก็ต้องไป ไดนาสตี้ไทยทอ
ไดนาสตี้ไทยท็อปตลาดนัดกระเบื้องดังของไทย
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
ทำไมไม่ใช้น้ำมัน 2T ดีๆล่ะ เดี๋ยวนี้เขาใช้แต่ไดเกียวทั้งนั้นแหละ เพราะใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
มาเชิญเข้ามาทางนี้กระเบื้องถูกและดีมีให้เลือกมากมาย มาจะบริการให้ถึงใจ เพราะว่าคุณนะพิเศษกว่าใคร แค่มาตลาดนัดกระเบื้องดังของไทย ไดนาสตี้ไทย
ช่าง เครื่องสี่จังหวะใช้น้ำมันเครื่องอะไรดีคะ
อ๋อ เครื่องสี่จังหวะก็ต้องไดเกียว 4T สิ เขาใช้กันมานานแล้ว ใช้แล้วดี
เครื่องสี่จังหวะต้องใช้ ไดเกียว 4T
ใช้ไดเกียวเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
ปวดอักเสบกล้ามเนื้อข้อและเอ็นหลังออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาใช้ Myfenax Gel ที่มีตัวยาไดโคลฟีแนก
ให้ความรู้สึกเย็น Myfenax Gel จาก Greater Pharma
Priority เครื่องเสียงติดรถยนต์ระดับ High End
ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกใช้ไมจิซาวที่มีตัวยาเมทิลซาลิไซเลตให้ความรู้สึกร้อนไมจิซาวจากเกรเตอร์ฟาร์มา
มาโนโปรวิแทค มาโนโปรวิแทคประกอบด้วยวิตามิน A D B1 B2 B6 และวิตามิน C มาโนโปรวิแทคช่วยบำรุงร่างกาย มาโนโปรวิแทคจากแหลมทองการแพทย์
ตามคำเตือนในฉลากบัญชี
ยาผงยาแผ่นตราเสือ 11 ตัวสำหรับดองเหล้าเป็นยาแผนโบราณ มีตัวยาสำคัญคือโสมเกาหลีกระชายดำโตตงยาดองเหล้าตราเสือ 11 ตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกาย ยาดองเหล้าตราเสือ 11 ตัวชนิดน้ำบำรุงโลหิต
ครีมแต่งผมดำมาโนดาร์คแฮร์ช่วยลดปัญหาผมหงอกขาว สบู่สกินเดียวแหลมทองการแพทย์ ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรแก้ไข้บรรเทาอาการเจ็บคอของแหลมทองการแพทย์มีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ตามธรรมเนียมครับแหม่ชกเสร็จนักมวยได้ทองพี่เลี้ยงได้ของเอาแย่งกันแล้วครับแย่งกันแล้วอยากได้รอยัลดีครับโอ้โหของดีๆแบบนี้ใครก็อยากได้สมิงขาวลงทุนครับถอดทองแลกรอยัลดีเลยครับโอ้โหแม่ของเขาดีจริงๆคำเตือนรับประทานวันละไม่เกิน4 ซองเด็กและทารกไม่ควรรับ
ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดม ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ทา ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน ยาดมตราโป๊ยเซียน
เมื่อเป็นโรคริดสีดวงทวารหนัก รับประทานยาเม็ดบรรเทาริดสีดวงทวารหนักตราใบห่อ ยาเม็ดบรรเทาริดสีดวงทวารหนักตราใบห่อ มีชนิดเม็ดและแคปซูล ยาแผนโบราณ
ร้อนในกระหายน้ำรับประทานยาขมชนิดเม็ดตราใบห่อ ยาขมชนิดเม็ดตราใบห่อเป็นยาระบายอ่อนๆ